สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู กลยุทธ์การคัดหุ้นด้วยราคายืนเหนือแนวต้านและแนวรับกันค่ะ การจ่อเบรกแนวต้าน การจ่อเบรกหมายถึง ราคาที่ขึ้นมาทดสอบแนวต้าน แล้วไม่สามารถพุ่งผ่านไปได้ อาจเกิดการแหย่ไส้เทียนขึ้นไปได้ แต่ว่า ราคาไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านได้ค่ะ การคัดเลือกหุ้นที่ราคาทำการจ่อเบรกที่แนวต้าน หมายความว่า ราคายังไม่ได้ทำการเบรกหรืออาจเกิดการแหย่ไส้เทียนขึ้นไป แต่ยังไม่สามารถยืนได้ค่ะ เราสามารถนำมาวางแผน และตรวจสอบพฤติกรรมของราคาได้ แต่เรายังไม่ดำเนินการในจุดนี้ จะรอให้ราคาทำการเบรกและยืนได้ก่อน แล้วค่อยเข้า action พร้อมด้วยมีการสนับสนุนและการยืนยันจากสัญญาณเชิงเทคนิคก่อน ทุกคนสามารถดูได้จากรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ การจ่อเบรกแนวต้าน จากกราฟราคาหุ้น เอส พี วี ไอ เราสามารถสังเกตได้ว่า ราคากำลังขึ้นมา และเตรียมทำการทดสอบแนวต้าน ในบางกรณีนี้ เราสามารถนำหุ้นตัวนี้มาเฝ้าตรวจสอบ เพื่อวางแผนการเทรดต่อไปค่ะ นอกจากนี้ เรายังสามารถทำการทำนายการเบรกของราคาได้ก่อนล่วงหน้า ว่าราคาจะสามารถเบรกผ่านแนวต้านนี้ไปได้หรือไม่ค่ะ เราจะใช้เทคนิคอะไรเข้ามาช่วยในการทำนายบ้าง เทรดเดอร์หลายคนอาจสงสัยถึงวิธีการเลือกหรือคัดหุ้นในกราฟหุ้นนี้ได้อย่างไร แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการคัดหุ้นในบทท้ายๆนะคะ ทุกคนสามารถติดตามกันต่อได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูการวิเคราะห์กันค่ะ เราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่า ราคาหุ้นเริ่มแสดงเทรนขาขึ้น โดยมีการยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มความชัดเจนในการระบุเทรนนี้ อย่างไรก็ตาม ราคายังคงทำการวิ่งขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ซึ่งเป็นสัญญาณเสริมที่ชัดเจนต่อการเป็นเทรนขาขึ้น นอกจากนี้ การผนวกกับการตัดขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี โดยเข้าสู่แกนบวก เพิ่มความแข็งแกร่งในการยืนยันเทรน นอกจากนี้ เราสามารถทำนายการเบรกของราคาได้จากราคาที่ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า โดยเนื้อเทียนที่เส้น อี เอ็ม เอ ตัดเรียงตัวกันขึ้น พร้อมกับเส้น ซี ซี ไอ ที่กำลังงัดตัวขึ้นไปหาเส้น Overbought Zone และ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีค่ามากกว่าศูนย์ พร้อมกับการตัดขึ้นเหนือเส้น Signal Line สนับสนุนให้ราคาสามารถเบรกแนวต้านขึ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ จากกราฟราคาหุ้น เอส พี วี ไอ เราสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจน ว่าราคาได้เข้าทำการวิ่งเบรกแนวต้านขึ้นไป เป็นไปตามที่ได้ทำการวิเคราะห์ไว้ได้จริงค่ะ สามารถดูรูปภาพตัวอย่างได้เลยนะคะ สรุปการเจาะเบรกแนวต้าน ในการเข้า action เราจะรอให้ราคาเกิดการเบรกแนวต้าน และทำการยืนยันโดยการวิ่งขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยเนื้อเทียน รวมทั้งราคายังสามารถยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ด้วย การคาดการณ์นี้ยังต้องผูกพันกับการวิ่งขึ้นของเส้น ซี ซี ไอ ที่ตัดขึ้นไปในโซน Overbought และ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ตัดขึ้นเหนือแกนศูนย์ หากราคายังไม่สามารถยืนเหนือเส้นแนวต้านและเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ได้ด้วยเนื้อเทียน ราคาจะวิ่งลงต่อไปหาแนวรับถัดไปค่ะ ทุกคนสามารถดูรูปภาพตัวอย่างจากกราฟได้เลยนะคะ การเบรกและยืนเหนือแนวต้าน จากราคาหุ้นทีมที่แสดงในกราฟที่ผ่านมา เมื่อราคาสามารถผ่านและยืนเหนือระดับแนวต้านที่สำคัญได้โดยเนื้อเทียนแล้ว พร้อมทั้งมีการสนับสนุนจากราคาที่ยืนเหนือระดับเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ร่วมกับการตัดขึ้นของเส้น ซี ซี ไอ เข้าไปในโซนบนของ Overbought Zone และการตัดขึ้นของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ที่ตัดขึ้นเหนือแกนศูนย์ ราคาจะวิ่งขึ้นไปต่อได้ ดังตัวอย่างในกราฟที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูการเบรกและยืนเหนือแนวต้านกันค่ะ ราคาได้เบรกทะลุแนวต้านขึ้นไปด้วยเนื้อเทียน และยืนได้ด้วย ซึ่งเราจะคัดเอาหุ้นที่แสดงบริบทนี้มาทำแผนการเทรดค่ะ สามารถดูรูปภาพตัวอย่างได้เลยนะคะ การเบรกและยืนเหนือแนวต้าน ดังนั้นเมื่อเราเปิดกราฟราคาหุ้นขึ้นมาจากการที่ราคาหุ้น ผ่านเงื่อนไขต่างๆที่กล่าวมาแล้วตั้งแต่ข้างต้น จนถึงบทนี้ เราจะต้องเลือก action กับหุ้นที่ราคาได้เบรกแล้วจริงๆ แต่ถ้ายังไม่เบรกให้รอก่อน เพราะราคาหุ้นจะต้องใช้เวลาในการเลือกข้างก่อน และแนวต้านนั้นก็จะยังไม่สามารถผ่านไปได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราเบรกได้แล้ว ราคาจะวิ่งขึ้นไปต่อได้ไกล เพราะจะมีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนนั่นเองค่ะ เรามาดูสรุปด้วยการเบรกและยืนเหนือเส้นแนวต้านกันค่ะ การเลือกหุ้นด้วยเทคนิคนี้มุ่งเน้นที่การเบรกและการยืนเหนือแนวต้าน โดยใช้เนื้อเทียนและรับรองจากสัญญาณเชิงเทคนิค จาก indicator เป็นกลยุทธ์ของการเทรดสไตล์ breakout ซึ่งเน้นการซื้อเข้าและคาดหวังว่าราคาจะทะลุขึ้นไปในทิศทางที่เลือกโดยรวดเร็วค่ะ กลยุทธ์การคัดหุ้นด้วยราคายืนเหนือแนวรับ วิธีนี้เป็นการเลือกหุ้นหรือคัดเลือกหุ้นเพื่อดำเนินการเทรดในลักษณะ Buy on Dip โดยมีเงื่อนไขว่าราคาหุ้นต้องไม่ลงต่ำกว่าเส้นแนวรับหรือล่างสุดของช่วงราคาที่กำหนด และต้องไม่ทำการพุ่งขึ้นเกินเส้นแนวรับนั้นได้ เพื่อให้เกิดการ overlap หรือเคลียร์ล่าง แล้วรีบดึงกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นแนวที่หลุดนั้นให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ แนวรับที่กล่าวถึงสามารถเป็นทั้งเส้นแนวนอนหรือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า หรือระดับของฟีโบนัชชีต่างๆ โดยที่ราคาลดลงมาที่แนวรับและลงมาทดสอบเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า แล้วไม่หลุดค่ะ สามารถดูได้จากรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ ทำไมเราถึงใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า เป็นแนวรับ ไม่ใช้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนื่องจากเราเน้นการเทรดด้วยสไตล์การเก็งกำไรระยะสั้น จึงใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ค่ะ แต่ถ้าเทรดเดอร์สไตล์ Day Trade หรือ Swing Trade อาจใช้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แทนได้เช่นกัน ในบทนี้เราจะให้ความสำคัญกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า ในฐานะแนวรับสุดท้ายเมื่อราคาลดลงมาที่แนวรับ หรือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า โดยต้องระมัดระวังที่เส้น ซี ซี ไอ ที่ต้องลงใต้เส้น Oversold Zone พร้อมทั้งการตัดลงของ เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าเส้น Signal Line ด้วยค่ะ ทุกคนสามารถดูรูปภาพตัวอย่างจากกราฟได้เลยนะคะ เรามาดูกลยุทธ์การคัดหุ้นด้วยราคายืนเหนือแนวรับกันค่ะ เราจะทำการเลือกหุ้นที่มีบริบทตามที่ได้กล่าวถึง เพื่อทำการเฝ้าดู และจะรอให้ราคากลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยเนื้อเทียนก่อน นอกจากนี้เราจะเน้นที่จะทำการเข้าซื้อเมื่อเส้น ซี ซี ไอ ตัดขึ้นไปเหนือเส้น Oversold Zone จึงจะเป็นจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบที่สุด และอีกกรณีคือราคาได้ดิฟลงมาที่แนวรับ แล้วไม่หลุดพร้อมด้วย ซี ซี ไอ ตัดลงใต้เส้น Oversold Zone และ เอ็ม เอ ซี ดี น้อยกว่าศูนย์ค่ะ ทุกคนสามารถดูรูปภาพตัวอย่างจากกราฟได้เลยนะคะ จากกราฟที่แสดงที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าราคาได้ย่อตัวลงมาที่แนวรับแล้วไม่หลุด และ ซี ซี ไอ วิ่งลงใต้เส้น Oversold Zone พร้อมแสดงสัญญาณ Bullish Divergence ออกมา และราคาก็ตัดขึ้นเหนือเส้น Oversold Zone พร้อมด้วยเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เกิดสัญญาณ Hidden Bullish Divergence ออกมา ซึ่งเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นการจบการพักตัว และบ่งบอกถึงความต่อเนื่องของเทรนด์และจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบที่สุด คือ รอให้ราคากลับขึ้นมายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยเนื้อเทียน และตัดขึ้นเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยเส้น ซี ซี ไอ ตัดขึ้นเหนือเส้น Overbought Zone และร่วมด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเหนือแกนศูนย์ค่ะ ทุกคนสามารถดูรูปภาพตัวอย่างจากกราฟได้เลยนะคะ การที่ราคาลดตัวลงมาที่แนวรับนี้ เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าการย่อตัวนี้จบลงแล้วหรือว่ายัง โดยจะใช้ Fibonacci Retracement เข้าร่วมที่ระดับ สามสิบแป จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวชี้วัดการจบการย่อตัวค่ะ สามารถดูได้จากรูปภาพตัวอย่างเลยนะคะ
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ